ไหนซื้ออะไรมาเยอะแยะ
นี่ผักแล้วก็ หมูสับ
จะซื้อมาขนาดนี้ลูกกินกระติ้วหนึ่งก็ทำไงที่เหลือ
ก็เก็บดิ
เก็บยังไงอ่ะ
โอ้โหไม่เห็นยากเลยแม่อ่ะแกะ
อืม
อ่ะเทเข้ามา เดี๋ยวคอยดูนะ ลูกใช้ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ชนิดเดียวทำทีหนึ่งกระตุ้งหนึ่ง
โอเค ไล่ลมก่อนนะ ให้ลมเหลือน้อยๆก่อนนะ ปึ๊บแค่นี้นะ ดู ปึ๊บ ปิดให้แน่นใช่ไหมทีนี้
ทำให้แบนๆ
ทำให้แบน ทำให้ทั่วถุง ครบทั้งถุงแล้วนะ
อืม
เท่าๆกันแบนๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เสร็จปุ๊บไม่ยากใช้ตะเกียบตัด แบ่ง
แบ่ง
เงี้ย
ให้มันเป็นร่องช่องไว้งี้
ใช่ ครึ่งหนึ่ง
อื
งี้
ม
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งงี้
เออดีอ่ะ
แยกให้มันออกจากกันปุ๊บกรีดเข้าไป
เป็นอันนี้
หลังจากนั้นเอาอันเนี้ยเข้าช่องฟรีซพอออกมาเราจะใช้อันไหนก็แค่เขี่ยอันแค่นั้นเอง
เออ แกะออกมาเป็นอันไป เฮ้ยดีคราวหน้าไปซื้อมาอีกหมูเหมืออะไรพวกเนี้ย
ก็ซื้อมาแล้วหมู
ไก่กุ้งตับอะไรอย่างเงี้ยเอามาเลยตุนไว้ในตู้เย็นแล้วก็ทำแบบนี้ไว้ โอเคปะ